การมาพี่อยากถามนิดนึงตอนเนี้ยมันสำหรับเราเราประสบความสำเร็จหรือยัง
อืม
หนูว่าประสบความสำเร็จแล้วในขั้นของหนูที่แบบ
อืม
อืม
ก้าวไปได้ไกลมากกว่าที่คิดแล้ว
เออ
เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยคิดเลยเหมือนที่หนูบอกว่าจากเด็กแบบธรรมดาคนหนึ่ง
เออ เออ
ก้าวกระโดดไกลแบบได้มาเจอศิลปินเบอร์ใหญ่ๆได้มารู้จักกับคนในวงการเยอะๆอย่างเงี้ยหนูคิดว่ามันไปเกินกว่าคาดแล้วอ่ะ
อ่า เออ
อืมแสดงว่าเราอะถ้าเกิดมองย้อนกลับไปเราคิดถูกแล้วที่เราอะเดินก้าวออกมา
ใช่ ใช่ค่ะเดิน
อ่า
ถูกไหม
ก้าวออกมาถูกแล้วแล้วก็เหมือน
อ๋อ
อืม
ภูมิใจที่แบบสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ด้วยตังค์ตัวเองแล้วก็ไ
เออ
อืม
ม่ไปแบบ ขอใครอ่ะ
ครอบครัวเป็นยังไงพี่เชื่อนะว่า
นี่
อ่ะ
พ่อแม่แบบโอ้ยเป็นยังไงบ้างลูกผัดกับข้าวใหญ่เลยเออยังไงเล่าเล่า
คือพูดอย่างนี้ดีกว่า แบบแม่เป็นคนลำบากมากมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือแบบทำงานมาเลี้ยงดูตัวเองมาตลอดแล้วก็เลี้ยงดูเรา
อืม ฮะ
อืม
ใช่แล้วก็จนแบบกระทั่งวันหนึ่งแบบหนูได้มาอย่างเงี้ย
ได้เข้า
เขาก็ดีใจ
ได้เข้าวงการ
วงการ
ใช่ค่ะเขาก็ดีใจเราแบบอยากให้เขาอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้อง
เออ เออ
อ่า
ทำงานอะไรแต่ว่าแม่ก็ยังอยากทำอยู่
เอ
อืม
เพราะว่าแม่ต้องไปขายของที่ต่างจังหวัดเหมือน
อ อืม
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 พัทลุงอย่างเงี้ยแล้วก็ขับรถไปตรัง
อืม
อืม
ใช่
ช่วงลำบากที่สุดในชีวิตของเราที่จำได้อะ
เออเป็นยังไง
ก็ตอนนั้นแบบ ตอนนั้นก็เหมือนมีช่วงแบบ ครอบครัววิกฤตนิดนึงพ่อกับแม่ก็จะเหมือนจะแยกทางกันอะไรประมาณเนี้ยหนูก็แบบ
อืม อืม
อยู่กับแม่แล้วก็พี่ด้วยพี่สาวแต่ว่าเขาอะเป็นฝั่งเป็นฝากันหมดแล้วเหลือแค่
เออ
ฮะ
หนูแบบน้องสุดท้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็แบบร้องไห้กับแม่แบบนั่งร้องไห้ด้วยกันแล้วคิดบอกว่าเออจะเป็นยังไงกันดีคือชีวิตต่อไปถ้าไม่มีพ่ออะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแบบก็ได้มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมใช่
เออ อ
อืมื
ค่ะ
ม
อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงนั้นเหมือนกับประคับประคองกันไปได้
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเรายังมีชื่อเสียง
ยังค่ะยังเป็นเด็กแบบร้องเพลงประกวดธรรมดาทั่วไปแบบหนูไปร้องแบบเวียนคกบ้างถ้าเหมือนภาษา
ยัง
เออ
ใต้อะร้องเวียนคกรำวงเวียนคกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปร้องตามงานบวชงานวัดร้องหมดเลย
อืม อืมอืม
เอาพี่ขอขยายคำว่าเวียนคกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะ
ยังไงครับคุณเอาโคกมาตั้งแล้วก็เดินเวียนอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือน
เหมือนยังไง
ไม่ใช
เหมือน่งานแบบจัดสรรเลี้ยงบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องใช่ก็จะมีแบบกิจกรรม
อ๋อ
ใช
เล่นเวียนโคกก็จะแบ่บมีเหมือนกับ
อ๋อ
งานวัดอะคุณแล้วก็มีวงดนตรีเออเป็น
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่
ดนตรีลูก
เออ
ค่ะไปร้อง
ทุ่งอะสามผม
รู้จักแต่เหวนอย่างเดียวไปเหวน
เออ
ว้าย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เดินผ่านปุ๊บผู้ชายแบบเหวนไม่เหวนไหมบอกอ๋อเหวนไปไป
เออ
คือผู้ชายชวนไปไหนไปเหวนคือ
ไม่ใช่ ไปไหนไปเวน
ไปเที่ยวไปเที่ยวกับ
อ๋อไปเวน
ใช่
ผู้ชาย
ก็คือนั่ง
ใช่ภาษาบ้านหนูก็พูดแบบนั้นด้วย
นั่ง นั่งรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละไปเวน
อ๋อ
เวน
เออนั่นแหละที่บ้านเรียกนั่งรถเครื่องนั้นเออนั่นแหละไปเวนกันไหม
ถึงว่าผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์มา น้องๆไปเหวนไหมไปเหวนไหม
อ่า
ก็
อ๋อ
ไปไปอย่างเงี้ย
อ่าช่วงภาษาใต้วรรณกรรม
อ่
เออ
อืมอ่ะเดี๋ยว
า
ไปเหวนไหม
ขอแวะมาที่ในส่วนของคอมเมนต์หน่อยหลายๆคนแบบเข้ามาให้กำลังใจเมื่อกี้ฟังเรื่องราวของน้องเปาที่น้องเปาเล่า
ยังไง
ค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเปาด้วยแล้วก็
อ๋อ
ขอบคุณ
อืม
ตอนนี้คือน้องเก่งแล้วแล้วก็ชอบมากเลยกับเสียงอันเพราะๆนี
ค่ะ
อื่มปังจะตายแม่เออ
เออ ใช่ไหมเออ
พูดถึงภาษาลูบ้าง
เออ
ค่ะ
น้องบอกว่าน้องอะฟังได้
ครับ
ฟังได้แต่ว่าพูดได้นิดหน่อยเหมือนลายตุยอะรู้ว่าแปลว่าอะไร
อ่า
ตาย
ตายแล้วก็เหมือนแรงพุงอะ
แปลว่าแพง
แปลว่าแพง
อ่า
รวยสวยสวยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
สวย
อืม
ซึ่ง
ลากมุกก็มาก
มากเอาง่ายๆว่าในเพลงแรงพุงเนี่ยมีภาษาลูกี่คำอ่ะมีแรงพุงหนึ่งแปลว่าแพง
ครับ
ใช่ค่ะรวยสวย
อ่า
รวยสวยแปลว่า
รวยสวย
สอง
สวย
สวยเออ
ลากมูก
ลักมุกไม่มี
ไม่มีพี่
ไม่มี
มีรวยซุยเลงพุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีพี่
เออ
เออแค่นี้
มีแค่คำสองคำแต่ว่าจะมีภาษาใต้เข้ามาสอดแทรกด้วยอย่างเช่นว่าลายไม้
คำสองอ่า อ่า อ่า
เอาแปลว่าอะไร
รู้จักว่าลายไม้ไหม
ลายไม้แปลว่าแบบอย่ามาวุ่นวายกับฉันอะไร
นับ อ๋อ
เออ
ไรไม้นี่ใช่ไหมใช่ไหม
อย่างเงี้ย <laughs> อย่ามาไร
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ไม้
เออ
อย่ามาไรไม้อะไรแบบนี้ค่ะ
เขาเป็นเด็กลูกครึ่งคนเนี้ยเออ
อย่ามาไรไม้เลยพันนี่
<laughs>
คือเมื่อวานก็คนใต้นะคะ
อ่า
วันนี้เราก็มาไลฟ์กับคนใต้อีกค่ะคุณผู้
เออ
ค่ะ
ชมค่ะนี่ดิฉันเป็นคนพัทลุง
เออ อืม
อู้
แต่ว่าเกิดกรุงเทพเออเป็น
เออเออ
อืม
แม่
เออ
อันนี้คนค้อน
เออใช่เป็นคนคอนใช่เป็นคนนคร
คอนไหนขอนแก่นหรือเปล่า
ขอนได้ขอนได้
ขอนวัน
เอ้าหรือว่าขอนทม
ก็
<laughs>
เฮ้ย
คุณบอกให้ผมเล่นมุกนี้อ่ะคุณเออเออสรุปคือคนนครศรีธรรมราชนี่แหละ
พอแล้ว ใช่
ค่ะ
เออ
นี่ก็คือไลฟ์ภาคใต้ของเราเองนะคะ
อืมจริงๆการทำงานเพลงนี้เนี่ยกว่าจะแบบคลอดออกมาเนี่ยมันยากขนาดไหนเพราะว่าแน่นอนว่ากระแสตอบรับของเพลงมงลงนี่ต้องบอกว่าคือดีมาก
ใช่ค่ะ
มันกดดันไหมเวลาเพลงนี้ออกมาต่อจากอีกเพลงที่ดังมาก
กดดันกดดันมาก กดดันมากค่ะเพราะว่ามงลงเราทำแบบได้ดีมากเลยพี่
เออ
20 กว่าล้านวิวใช่ไหม
ประมาณ18ล้านกว่าวิว
18 อ่ะ
เกือบเกือบ
ใช่
พี่บวกไปพี่บวกไป
20 เพิ่มให้เพิ่มให้เออ
บวกเดี๋ยวก็ขึ้น
ตอนนี้เดี๋ยวมาที่เราแล้วคือเพิ่ม 20แล้วไง
<laughs> เดี๋ยวก็ถึง
เอ๊ะ
มาที่เราก็เพิ่มถึง20แล้วไง
เมื่อคืนพี่ดูเหมือน26 ล้านวิวนะ
โอ้
เออหนูน่าจะฟังเพลงอื่น
สาธุค่ะ
อ๋อเหรอน่าจะฟังเพลงอื่นใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่เพราะของน้องเขา30ล้านแล้ว
โอ้ย
ยัง18โอ้
อ่ะมาต่อต่อต่อครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นปุ๊บแล้วก็แบบมันเกิดแบบการตกผลึกเยอะขนาดไหน
ก็มันกดดันนะคะพี่เพราะว่า
เออ
อืม
เพลงแรกเราทำมาได้สูงแล้วก็เพลงแรกอะหนูก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่ามันจะวิวสูงขนาดนั้นเพราะว่าคนติดตามตอนแรกอะ
อืม
ในช่องของเราแค่ 4,000 คน
อ่ะ อ่า
เออ
แล้วตอนนี้คือมันไต่ระดับขึ้นมาเกือบจะ200,000แล้ว
อ่า
เออ
ใช่หนูก็ดีใจแล้วก็เหมือนวิวอะมงลงอะมันจะสูงกว่าแต่เพลงนี้เหมือนเรากดดันแล้วก็มีปัญหาในช่วงแบบดนตรีนิดหน่อยว่าเออเปลี่ยนคนทำดนตรีบ้างแล้วก็เพลงอะยังเป็นคนแต่งคนเดิมเหมือนพี่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า